บาหลีเป็นสถานที่พิเศษที่นี่ถูกเรียกว่าเกาะแห่งท้องฟ้า บาหลีเป็นเกาะเล็กๆในประเทศอินโดนีเซีย มีชื่อเสียงเรื่องความสวยงาม บาหลีมีชายหาดสวย ทรายขาว น้ำทะเลสีฟ้า อากาศอบอุ่น แดดดี เหมาะกับการเล่นน้ำอาบแดด มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบาหลีเยอะ มาพักผ่อน มาสนุกกัน ที่ชายหาด ทะเลที่บาหลีเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เราไปดำน้ำดูปะการัง ดูปลาสีสวย ดูแนวปะการัง กีฬาโต้คลื่นก็ฮิตมากที่บาหลี คลื่นใหญ่ คลื่นแรง หาดกูตาโด่งดัง เรื่องโต้คลื่น หลายคนมาดำน้ำลึก มาดูซากเรือ มาดูสัตว์ทะเล น้ำทะเลใส น้ำอุ่นสบาย คนบาหลีใจดี เป็นมิตรกัน มีวัฒนธรรมที่สวยงาม มีประเพณีเยอะแยะ คนบาหลีทำศิลปะได้สวย เป็นช่างฝีมือ ทำแกะสลักไม้ ทำเครื่องเงิน อาหารบาหลีอร่อย รสชาติจัดจ้าน ใส่เครื่องเทศเยอะ ใช้วัตถุดิบสดใหม่ ต้องลองกินข้าวผัดนาซีโกเร็ง บาหลีเป็นสถานที่เศษมีชายหาดสวย มีวัฒนธรรม มีคนใจดี เป็นที่พักผ่อน เป็นที่ผจญภัย ฉันจะไม่มีวันลืมทริปบาหลี เป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลง หวังว่าจะได้กลับมาอีกค่ะ